จริงๆเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยเรามีความแน่ชัดตั้งแต่ครั้งที่2นะครับที่เราพบที่บริเวณพื้นที่ช่องบกอยู่แล้วนะครับตรงนี้เป็นเชิงประจักษ์ที่ค่อนข้างชัดเจนเพราะอะไรเพราะเรามีผู้ประสบเหตุจริงๆนะครับและวันนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารก็จะเห็นว่ามีสื่อ สังคม ออนไลน์นะครับก็ได้พาผู้คนไปเดินอยู่บริเวณปราสาทแล้วเราจะเห็นพวงของปราสาทพวงของทุ่นระเบิดแบบ PMN-2 เนี่ยวางอยู่ไม่ได้วางอยู่ชิ้นเดียวเราจะเห็นว่าเป็นลักษณะพวง นะครับอันนี้อาจจะมันเป็นสิ่งบอกเหตุว่าจำนวนมันเนี่ยมันเยอะมากจริงๆนะครับซึ่งตรงนี้มันจะเป็นข้อมูลและองค์ประกอบหนึ่งเราต้องเข้าใจว่าในปัจจุบันเนี่ยการต่อสู้ในทางทหารอาจจะคลี่คลายลงไปบ้างนะครับแต่ การต่อสู้ ในเวทีต่างประเทศเรายังคงต้องดำเนินการต่อนะครับซึ่งกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลกำลังดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ หลักฐานนะครับแล้วก็ข้อพิสูจน์ต่างๆขณะนี้ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบได้มา ในสายของทางราชการหรือเป็นได้มาในสายของสื่อมวลชนทั่วไปมันก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่จะใช้พิสูจน์ได้ครับผม